สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังถึงเรื่องประสบการณ์ของเหรียญพระเครื่ององค์หนึ่ง หลวงพ่อเทียมวัดกษัตราธิราชจังหวัดอยุธยา ท่านเป็นเกจิรุ่นเก่าแล้วนะครับ ของสายประดู่ทรงธรรม ส่วนเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เหรียญนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเมื่อปี 15 แจกจ่ายจากวัด แต่ว่าหลวงพ่อได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์มาเมื่อประมาณเดือนธันวาของปี 14 นะครับ ก็คือว่าสร้างตามหลังมานิดนึง สำหรับประสบการณ์ของเหรียญรุ่นนี้นี่ถือว่าเอกอุกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นข้าราชการก็มักจะใช้แขวนกันสำหรับเป็นกำลังใจในการเลื่อนตำแหน่งนะครับ ส่วนประสบการณ์ในทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยก็มีให้เห็นอยู่เนืองๆ ครั้งที่โด่งดังที่สุดก็คือลูกศิษย์เนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ ปรากฏว่าโดนรถเมล์ขับมา ท่าไหนไม่ทราบ ชนท้ายมอเตอร์ไซค์ครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไปใต้ท้องของรถเมล์คันนั้น ท่านที่มีประสบการณ์ก็คงพอเดาได้นะครับ ว่ารถมอเตอร์ไซค์พอเข้าใต้ท้องรถเมล์เนี่ยบางทีส่วนไหนของมอเตอร์ไซค์น่ะมันไปเกี่ยวติดกับ ใต้ท้องรถเมล์ ก็ลากถูลู่ถูกังไปเป็นระยะทางจำนวนหนึ่งละ กว่าจะหยุดรถได้ พอรถหยุดแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ประสบเหตุก็ช่วยเหลือออกมาจากใต้ท้องรถ ก็ปรากฏว่าสร้อยเนี่ยเห็นว่าสร้อยขาดนะครับ ผู้ประสบอุบัติเหตุก็สลบสลายไม่รู้ตัว แต่ก็ผิดสังเกตหน่อยนึงก็ว่าตรงที่ไม่มีบาดแผลใดๆที่ร่างกาย คราวนี้ อยู่ไปสักพักหนึ่งก็ฟื้นขึ้นมา ปรากฏว่าพอฟื้นขึ้นมาแล้วนี่ก็ไม่ต้องรักษาอะไรใดๆเลย เพราะว่าไม่ได้รับบาดเจ็บ เพียงแต่ว่าสลบไปเท่านั้นเอง ก็เลยสร้างความฮือฮากันมากในยุคนั้นนะครับ ตัวเหรียญผมมองว่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ด้านหลังก็มียันดีๆเพียบเลย สำหรับท่านที่อยู่ที่จังหวัดอยุธยานี่ผมก็เชื่อว่า คงได้ยินได้ฟังเรื่องของหลวงพ่อเทียมมาเยอะกว่าพวกผมแน่นอนนะครับ ในฐานะที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าข้อมูลทั้งหมดที่ได้เอามาเล่าได้เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณพี่โอปีนังของผมนี่แหละครับ ที่เอาเรื่องนี้มาเผยแพร่ให้ฟัง สำหรับทุกท่านที่เป็นชาวพุทธก็ถ้าหากว่ามีความศรัทธาในพระสงฆ์ก็จัดหาได้เลยครับ ผมเองถ้ามีโอกาสก็จะจัดหาเหมือนกัน วันนี้ก็ขอให้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ